เอาไป กู
ติดได้ยังคะ ติดได้ยังคะ
กันหลงป่า ไม่ขี่เดียวมาออก
น้องนภัสสาเกิดปีวอกนะครับ อันนี้เราก็มาติดทองอากง
อี มันมีขี่หรอ
นะครับนี่ ขอบารมีอากงนะครับ อากง เปิดเกิดปีวอกนะครับ บารมีต้องมาขอบารมีท่านนะครับ
เราเอาโลกไป ป้าค่ะหนูเอาอันนี้ไปแล้ว
เอาไหนลูก อืม
บอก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 
โอเคไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในไหว้ไหว้พระแม่ก่อน
บอก แม่อัน
เข้าเข้าไปกันครับ
ป้าหลอกให้ หนูหลับไปหาหาปลา
นี่นะครับก็
หนูหลับไปที่หาหาปลาแต่ว่าเราไม่มีรองเท้าแล้วเรา
อ่ามาไหว้พระแม่นะครับ
ข้าม ปลาก็
ขอพร
อืมเดี๋ยวเราก็ข้ามไปเลย
พระแม่ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนานะครับ มาได้นะครับที่วัดพนังเชิงนะครับ ก็น้องแฝดเรียนอยู่ที่วัดโรงเรียนวัดพนังเชิงนะครับก็อันนี้เขาบอกว่าอยากมาไหว้พระนะครับก็พาเด็กๆมาก่อนที่จะไปรับพี่แพรวานะครับ
ป้าค่ะหนูหลับไปเอาไปให้หนูหนูหนูหลับไปให้หาปลาค่ะ หนูหลับไปให้ปลากินปลาใกล้ๆใช่กูปลาเนี่ย
ปลาที่ไหนคะ นี่
ปลาที่กูหนู
อันนี้ใครรู้บ้างอันนี้เป็นมังกรของพระแม่นะเอาขอพรท่านนะ
อ่ะ มันก็
ขอพรให้ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
มีผม
นี่ก็เป็นองค์เจ้าพ่อนะครับ
ปลาค่ะหนูหลับไปให้หาหาปลา
กวนอูนะครับเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับ
นี่
มาที่วัดพนังเชิงทุกครั้งผมก็จะมานะเป็นเทพเจ้าความซื่อสัตย์นะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะเราก็ยึดน้ำมันนะครับยึดถือนะครับ ตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์ เราจะไปที่ไหนไปหนแห่งใดนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเรามีความซื่อสัตย์นะฮะ ความซื่อตรง นะที่ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับ ใครมาที่วัดพนังเชิงก็มาไหว้ขอพรท่านได้เลยนะครับ อ่า